สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Chaiya พามาทาน อาหารวันนี้ครับผมก็ได้มีโอกาสดีได้พา แฟนมาทานที่ร้านกังนำแต่ว่าผม ก็เดินเลาะมานะครับที่ข้างๆโรงพักลาดกระบังนะครับนะก็ มาเจอร้านข้าวแกงนะครับนะชื่อว่าครัวรักแกงใต้นะครับนะ ก็มาเจอคุณลักษณ์นะครับนะคุณลักษณ์ซึ่งเป็น แม่ค้านะที่อัธยาศัยดีนะครับแล้วก็ ผมสอบถามตอนแรกเนี่ยบอกว่าแต่เดิมเนี่ยไม่ใช่ทำร้านข้าวแกงนะครับนะแต่ทำ ร้านเสริมสวยนะครับนะซึ่ง ชีวิต ในการผกผันนี่ก็คือหลังจากที่ช่วงโควิดนะครับนะพี่รักเขาก็ เปลี่ยนจาก การทำร้านเสริมสวยนะครับลองมาขายผลไม้ก่อนแล้วก็มาขายข้าวแกงนะครับนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่รักนะครับว่า ผมเห็น หม้อแกงนะครับโอ้เยอะมากนะครับ20กว่าอย่างนะครับ20กว่าชนิดเลยนะครับนะแล้วแต่ละวันในคนมาทานนะครับเยอะมากนะครับนะเมื่อกี้ผมก็ลองทานไปแล้วนะครับ ที่ทานเนี่ยจะเห็นว่านะครับนะจะมีผักนะครับโทษดีนะครับเนี่ยนะครับนะ เป็นผักที่เรียกว่าเป็นจานเลยนะครับนะจานแล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็มีข้าวแกงนะครับนะให้ ผู้ชมนะครับได้ทานเลยนะครับนะครับ ซึ่งก็ทานแล้วก็อร่อยมากนะครับก็เลยถ่ายรูปมาฝากผู้ชมนะครับนะ ครับอยาก สอบถามคุณรักหน่อยครับว่าอาหารข้าวราดแกงมีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างนะแต่ละวันน่ะ ก็มีแกงเผ็ดหมูเผ็ดเนื้อมีหมูหวานบางทีก็ต้มยำต้มจืด พวกผัดพวกผัดอะไรมัน20กว่าอย่างค่ะลำเลียงไม่ถูกเพราะว่าแต่ละวันนี่จัดแกงไม่เหมือนกันค่ะจะสลับสับเปลี่ยนกันมีไข่พะโล้บ้างแกงส้มบ้างแกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลยค่ะทุกอย่างทำเองหมดเลยลงครัวเองค่ะ
คือทำแบบใหม่ๆแล้วก็ไม่มีค้างเลยนะครับนะขายวันต่อวันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค้างขายวันต่อวัน ไม่คือเราถ้าวันไหนที่ว่าหมดช้าเราก็นั่งขายจนหมดตักใส่ถุงก็ขายจนหมดอะค่ะไม่ให้ของตกค้างถ้าของตกค้างก็เหมือนกับว่าเราก็ ไม่เอามาขายอยู่แล้วค่ะก็ต้องใหม่ทุกวันค่ะ น้ำพริกก็ทำทุกวัน
ครับผู้ชมครับผมสังเกตว่าที่มาทานนี่ก็หมดแล้วครับนะเมื่อกี้ผมน้ำพะโล้นะครับ <laughs> ผมเป็นคนสุดท้ายเลยครับเพราะว่า แค่เที่ยงวันนี้ก็หมดแล้วครับนะถ้ามาช้าก็อาจจะไม่ได้ทานนะครับนะส่วนน้ำพริก เมื่อกี้ผมก็มาไม่ทันเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีน้ำพริกอร่อยนะครับแล้วก็มีผักด้วยนะครับก็ ขอเชิญผู้ชมนะครับถ้าจะมา มาทานนะครับนะก็จะมีมากมายหลายอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับกำลังเหลืออยู่ก็เนี่ยนิดเดียวนะครับนิดเดียวแล้วนะครับนะแต่ช่วงเช้านี่จะ เยอะมากนะครับนะก็บรรยากาศก็อยู่ตรงข้างๆกับเซเว่นนะครับเซเว่นนะ ซอยลาดกระบัง 41 นะครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจร้านครัวรักแกงใต้นะคะ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะลองทานดูนะคะ
แล้วนอกจาก ทำอาหารที่ร้านแล้วยังมีสั่งข้าวกล่องสั่งอะไรได้อีกใช่ไหมครับ
มีใช่ค่ะถ้าเกิด นอกจาก ข้าวแกงข้าวราดแกงแล้ว
ครับ
ถ้าลูกค้าสนใจสั่งกับข้าวเป็นหม้อหรือว่าสั่งข้าวกล่องเราก็รับทำนะคะ เราก็รับทำ
ครับครับ
ค่ะ
ครับต้อง
ก็ได้ทำบ่อยอยู่ค่ะบางทีก็ทางสนเขาก็
ครับ
สั่งทำเป็นหม้อวันละ2 หม้อ3 หม้อบางวันนะคะ
ครับครับ
เป็นบางครั้ง
ครับ
แล้วก็จะมีคริสตจักรบางทีเขาก็สั่งกับข้าว
ครับ ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่บ่อยๆก็คือข้าวกล่องสั่งที่เขาไปขายเอาไปที่สนามบินนะคะสุวรรณภูมิ
ครับ ครับ
ก็มีคนมาสั่งทีนึง50กล่องบางทีบางวันก็ถึง80กล่องค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขั้นต่ำก็คือ20กล่องแต่ละครั้ง
ครับ
ก็มีสั่งเราก็ทำให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ ลองติดตามดูนะคะ <laughs> ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณรักมากนะครับที่ ให้ เรานะครับผม Chaiya นะครับพามาชิมนะครับนะที่ร้านพี่รักก็ติดตามในเพจนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับนะถ้าผ่านมา
ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี อย่าลืมแวะมาชิมมาทานได้ที่ครัวรักแกงใต้ กับพี่ลักษณ์นะครับ